ให้พึ่งเข้าใจเราเป็นชาวพุทธเรามอบก,กายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์เราจึงได้เอาตัวเข้ามาบวชหรือจึงได้น้อมกายน้อมใจเข้ามาปฏิบัติธรรมคือมาพยายามปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เคยพูดอยู่แล้วว่าเพียงแค่แสดงความนับถือเฉยๆนะั่นมันไม่ได้ผลเท่าที่ควรเมื่อนับถือแล้วต้องลงมือปฏิบัติเพราะจุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านะั้นนะเพราะองค์มีพระประสงค์ที่จะ แนะนำชักจูงให้พุทธบริษัทนั้นภาคเพียรพยายามละกิเลสออกจากจิตใจของตนของตนไม่ใช่อย่างอื่นใด้วามุ่งหมายของพระพุทธเจ้านะเมื่อพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นในโลกมนุษย์เราไม่มีอุบายปัญญาที่จะมาละกิเลสได้ เราต้องตกเป็นท่าของกิเลสปาปธรรมอย่างนั้นแล้วก็ไปเสวงหาที่พึ่งอันผิดผิดไปเพราะว่าเมื่อไม่มีพระเเจ้าบังเกิดแล้วหมู่มนุษย์นกรนับถือเทวดาใครระบุชื่อของใคร ก็เป็นผู้วิเศษออกมาก็อสอนให้คนนับถือไปตามใครเห็นว่าพระวิษณุเป็นผู้ประเสริฐอะไรสำนองนี้นะพระนาลายพระอินพระพรมต่างๆนพวกนี้คนสมัยที่พระพุทธเจ้าไมา่บงังเกิดขึ้นในโลกแล้ว คนก็รู้เพียงแค่นี้แหละรู้ว่าท่านเหล่านี้นะเป็นผู้วิเศษสามารถบรรดาลความสุขความเจริญให้แก่บุคคลผู้เคารพนับถือบูชาบวงสวงให้ได้ตามประสงค์คนส่วนมากเมื่อไม่รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันก็มองเห็นแต่ความสุขชั่วคราวนั่นแหละคนว่าน,นับถือพระเจ้าบนสวรรค์หรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นมาโดนบันดาลให้จนทำมาค้าขายร่ำรวยหาเงินหาทองได้คล่องแคล่วมีเกียรติมียศมีอำนาจวาสนาความหมายของคน สมัยที่ไม่มีผู้เจ้านั่นอมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่รู้จักความสุขที่สูงขึ้นไปกว่านี้ไม่รู้เลยรู้แต่ความสุขอันเป็นพื้นๆของมนุษย์เรานี่แล้วก็ความสุขของเทวดาเพราะว่าพวกฤาษีสมัยนั้นะสอนให้คนนับถือเทวดาอินพรหมเขาก็เชื่อตาม แทนที่ว่าเขาจะผู้เป็นอาจารย์สอนนั่นให้นับถือพระอินทร์พระพรมนั่นแทนที่จะสอนให้เขารักษาศินห้ากรรมบทรสิบอะไรมูนี่จึงจะได้ไปอยู่กับพรหมหรือกับพญาอินอ้าวกลับไปสอนให้เขาสร้างโรงบูชายันขึ้นฆ่าแพะค่าแกะบูชาพระอินทร์พระพรมเข้าไป นี่เยว่ายุคนได้ทำบาปนะต้องให้เข้าใจไอพธธิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นนะมันถึงยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีหมู่มนุษย์ก็ยังทำพิธีบวงสวงกันอยู่หัวหมูหัว,หหวอะไรเป็ดไก่หมนี้ถึงระดู เส้นบวงสวงกันมาแล้วสัว์เหล่านี้ตายเนตรนองอนี่แหละต้องให้เข้าใจเพราะฉะนั้นการที่เราได้มานับถือพระพุทธศาสนานี่ก็จึงชื่อว่าเป็นวัดนานาบุญของเราอย่างสูงที่เราได้มารู้จักขนทางออกจากทุกข์โดยตรงไม่ต้องอ้อมค้อม,อม อันความทุกข์ทั้งหลายที่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายได้สเสวยอยู่นี่มันก็เกิดจากการทำบาปทำกรรมอันชั่วล่ายนั่นเองเนี่ยไม่ใช่อื่นไกลอะไระเพราะมันเข้าใจผิดคิดว่าทำอย่างนั้นมันไม่เป็นบาปเป็นกรรมมันก็ทำลงไปอย่างนี้นะเช่นอย่างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบนเนี้ยคนบางพวกไม่ได้สะทกสะท้านเลยหรอก นึกว่าเป็นอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายแล้วก็ค่ากันไปต้มแกงกินกันไปอยู่งั้นแหละไม่ได้นึกว่าเป็นบาปเป็นกรรมอะไรอย่างนี้แหละนึกว่าความไม่รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมันเอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เลยคนนะทำ ตนทำบาปอยู่ก็ไม่รู้ว่าตนทำบาปอย่างนี้นะนี่แหละความหลงของคนเราอะเห็นบาปว่าเป็นบุญไปบางรายก็ว่าโอ้ไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่แล้วทำอาหารอร่อยไปถวายพระได้บุญหลายอนิยมกันไปอย่างนั้นก็มีนี่เราคิดดูความหลงของมนุษย์เราอะ่ะ แท้ที่จริงแล้วมันรราได้ทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละบุญก็ได้อยู่หรอกแต่บาปก็ได้แบบนี้นั่นเมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ซะแล้วการทำบุญทำทานอย่างนั้นก็ไม่ควรที่จะไปดําฤกอย่างนั้นเพราะว่าพระในท่านก็ไม่ได้เรียกร้องเอาอาหารอะไรต่ออะไรกับใครมาฉันเลยท่านก็ถือสนันตุถีตามมีตามได้มีอย่างไร ถท่านกพิจารณาถ้าเห็นว่าพอฉันได้ก็ฉันไป <c oughs> ไม่ได้ไปเรียกร้องเอาอาหารอันประณิตบรรจงอะไรกับใครมาฉันเลยนี่พุทธบริษัททายกทายิกาควรจะเข้าใจความมุ่งหมายของพระสงฆ์ในพุทธศาสนานี้ให้ถูกต้องแล้วก็จะไม่ได้ คิดอย่างนั้นต่อไปเ,ออเพราะการทำบุญทำทานนี่มันจะมีอาน,นิสงส์มากนะีมันก็ต้องประกอบไปด้วยองค์สามหนึ่งผู้ให้ทานนี่ยก็ต้องเป็นบูมีสินย่างต่ำก็ศินห้าให้บริสุทธิเออ์เป็นอย่างนั้นสองทายทานนั้นต้องหาเอาโดยทางชอบธรรมชอบศิน <c oughs> อย่าไปหาเอาในทางผิดศีลผิดธรรมมาให้ทานสามผู้รับทานก็เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งศีลซึ่งธรรมอันดีงามเป็นผู้ไม่ทำความชั่วเป็นผู้มีใจสงบระงับจากกิเลสปาประธรรม ถ้าประกอบไปได้วยองค์สามอย่างนี้การให้ทานของบุคคลผู้นั้นก็ย่อมมีผลมากมันเป็นยังไงมันมีมันมีเครื่องประกอบเหมือนกันนะมีองค์ประกอบเหมือนกันทำบุญกุศลที่จะมีผลมากเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไปยังไงมันก็ได้ผลมากเท่ากันนั่นแหละน,นั้นเป็นความเข้าใจผิดของคน อุปมามันยังคนปลูกเพืดลงในดินถ้าปลูกลงไปแล้วไม่ถอนหญ้ามันไม่ใส่ปุ๋ยไม่ลดน้ำมันอย่างนี้นะอะปล่อยให้มันขึ้นตามยถากรรมอย่างนี้ลองวาดภาพดูมันจะได้ผลสักแค่ไหนอ่านั่นแหละธรรมดาการปลูกฝังที่มันจะมีผลได้เต็มเม่เต็มหน่วยก็เพราะต้องทำให้ครบ แระเบียบของมันอย่างที่ว่านั่นเนี่ยการทําบุญกุศลก็เหมือนกันนะนั่นจะมีผลมากก็ต้องประกอบไปได้วยองค์คัาคุณสองอย่างสามอย่างหรือสี่อย่างขึ้นไปนน่นอ,อย่างนี้แหละแต่ข้อสำคัญก็อย่างที่สีนั่นก็ได้แก่ผู้เป็นเจ้าของทาน เมื่อตนให้ทานเวลาจะให้ทานก็มีความชื่นชมยินดีในทานการกุศลของตนเมื่อได้น้อมเข้าไปถวายแก่ผู้รับก็มีความยินดีหลังจากถวายทานมาแล้วก็ยิ่งมีความยินดีมาเมานึกถึงความดีที่ตนทำมาก็ได้ปีติปราโมทในใจอย่างแรงกล้านี่มันต้องประกอบไปด้วยองค์กุณเหล่านี้ การทำบุญทำทานนะมันก็จึงมีผลมากมันมีผลมากเพราะมีอุบายคิดนึกพิจารณาให้เกิดปีติความอิ่มใจในความดีที่ตนทำนั่นนี่มันมันต้องเป็นอย่างนี้การทำบุญที่จะได้บุญมากนะต้องประกอบด้วยองค์กคุณดังกล่าวมานั้นเพราะฉะนั้นแหละก็ต้องเรียนไว้ ต้องจำเอาไว้ไอ้เรื่องการทำความดีนี่นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าคารืหัดอก็ทุกคนก็ต้องการบุญนะบวชมาก็บวชมาสั่งสมบุญอย่างนี้แหละแต่ว่าการสั่งสมบุญของนักบวชมันก็ไปอีกแบบตนึง่งเหมือนกับชาวบ้านบ้างไม่เหมือนบ้างอย่างนี้แหละเป็นการให้ทานนี่เหมือนกันแหละกับชาวบ้าน ถ้ามีวัตถุสิ่งของอะไรมาอัติเรกรลาบอะไรมาควรจะแบ่งให้แกใครต่อใครก็แบ่งไปด้วยจิตเมตตาอ,อ,อันนี้ก็เรียกว่าให้ทานเหมือนกันนะถ้ามีให้เราก็ให้ไปถ้าไม่มีก็ไม่ให้แต่เราก็ให้อภัยทานแบบนี้นะถ้าไม่มีวัตถุทานก็ให้อภัยทาน ใครมาล่วงเกินตนามาแสดงกิริยาหยาบโลนต่อแทนที่จะโกรธเราไม่โกรธเราให้อภัยเขาไปยกโทษให้เ,เราไม่โกรธตอบนี่เรียกว่าอาภัยทานหรือควรที่จะเอาโทษฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลให้เขาไปเสียเงินเสียทองหรือติดคกุกติดตารางอย่างนี้เราก็ไม่เอาเรื่องอ อโหสิกรรมให้ไปขอให้เลิกแล้วแก่กันไปนี่อภัยทานนี่มันสูงกว่าวัตถุทานต้องให้เข้าใจเรื่องทานให้มันลึกซึ้งเพราะคนไม่มีอภัยทานนี่แหละมันถึงชอบทะเลาะวิวาทกันบ่อยๆเพราะว่าเมื่อฝ่ายหนึ่งมันล่วงเกิน อีกฝ่ายหนึ่งเขาแล้วฝ่ายที่ถูกล่วงเกินไม่ยอมให้อภัยมันก็ได้ทะเลาะกันถ้าฝ่ายที่ถูกผู้อื่นล่วงเกินแล้วยกโทษให้อภัยไม่ตอบโต้ต่อไปเรื่องทะเลาะวิวาทมันก็ไม่มีเลยอย่างนี้แหละเหตุนั้นอภัยทานนี่จึงชื่อว่าเป็นทานชั้นสูงมันก็ ต่อไปจนถึงศีลนู่นเลยเมื่อมีอภัยทานแล้วก็มีศีลแล้วเช่<ะ>นยาวไปเห็นสัตว์ที่ควรจะฆ่าก็ไม่ฆ่ามัน<ะ>สัตว์ที่มีพิษอย่างว่าตะเข็บตะขาบมแมลงป่องงูอะไรมัมเนี่ยมันจี้มันกัดเข้าไปแล้วก็ไม่ทำลายมันให้อภัยมันไป สำหรับผู้มีศีลมั่นคงก็ต้องเป็นอย่างนั้นผู้ศีลไม่มั่นคงก็อกเอ้ยสัตว์นี่มันมีพิษอย่าเอามันไว้เลยเอ่าก็ไปอย่างนั้นนี่อย่างนั้นนะยเพราะฉะนั้นเรื่องอภัยทานเนี่ยถึงชื่อว่ามันทำให้คนเรามีศีลอย่างยิ่งทีเดียวเป็นปรมัทาทศินไปได้เลย,เ,ยเป็นปรมัทศินแม้ตนจะตายก็ช่าง แต่อย่าไปทำลายสัตว์ที่มันเป็นศัตรูต่อตนนั่นเป็นปรมาทสินสินอย่างยิ่งเลยวัเดียวเมื่อเป็นผู้มีศินอย่างนั้นมันก็มีใจอันสูงส่งมันก็เปลี่ยมไปด้วยเมตตากรุณามีคุณธรรมบังเกิดขึ้นในใจทันเรียกว่าศีลานุสติรละลึกถึงศินเป็นอารมณ์ เมื่อเราลึกถึงศีลเป็นอารมณ์อย่างนี้เพ่งเข้ามาภายในนี่บว่าตัวศีลแท้ๆมันก็คือตัวจิตนี่แหละตัวจิตที่ตั้งเจตนาวิรัตละเว้นจากกรรมอันชั่วทั้งๆนี่นี่ตัวศีลมันอยู่ตัวจิตเจตนาวิรัตละเวน้นเพราะฉะนั้นตัวศีลไม่ไม,ไม่ไม่ใช่อย่างอื่นใดตัวจิตนั่นเองเนี่ย เมื่อเข้าใจว่าตัวศินแท้ๆแล้วก็คือดวงจิตนี่อย่างนี้เราจะกลัวดูสินของตน,นก็กลัวดูจิตนั้นเมื่อเห็นจิตมันตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมตั้งมั่นอยู่ในเมตตากรุณาไม่คิดเบียดเบียนใครตัวใครแล้วก็ถือว่าเป็นผู้มีศินนี่นั่นนี่ผู้เห็นว่าตนมีศินอย่างนั้นก็จะได้ปิติปลาโมทในใจ จะได้ความอิ่มใจว่าตนนั้นไม่ได้ทำชั่วใส่ตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้แหละเมื่อมีปีติปราโมทอย่างนั้นแล้วมาสำรวมปีติอันนั้นลงไปเพ่งปีติอันนั้นลงไปเมื่อปีติละงับลงไป ใจก็รวมลงเป็นหนึ่งได้แบบนี้ถ้าหากว่าไม่ระง,งับปีติเนี่ยไม่ได้แล้วจิตมันจะฟุ่งซ่านไปเพราะปีติถ้ามันแรงเข้าไปแล้วมันทำให้จิตฟุ้งซ่านได้เหมือนกันเนอะงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทำปีติให้เกิดแล้วก็รู้เท่าปีติอีกทีนึงไม่เพิดเพลินไปตามมัน เมื่อไม่เปิดเพินไปตามมันทำความรู้เท่าก็ปีติก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตือนตอนให้รู้เท่าปีติอย่างนี้แล้วไม่ใส่ใจพยายามน้อมใจลงสู่ความสงบนั่นเมื่อปีติมันระง,งับไปจิตใจก็รวมลงเป็นหนึ่งได้แบบนี้นั่นเรียกว่าเรารวมเอาบุญเอาคุณต่างๆไว้ในใจหมดเลย ใจถึงค่อยสงบเป็นหนึ่งลงได้ถ้าบุญและคุณนี่ไม่บังเกิดขึ้นในดวงกิจได้แล้วจิตสงบลงไม่ได้เพราะว่ากิเลสมันจะต้องมาหุ้มห่อใจถ้า,าว่าใจนี่ปราศจากบุญคุณอันความดีต่างๆแล้วนะมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพางเข้าใจเรื่องภาวนา เรื่องภาวนานี่ถ้าถ้าแปลเป็นภาษาไทยจร,จริงแล้วหมายความว่าพยายามทำคุณงามความดีให้เกิดให้มีให้เจริญขึ้นในตนยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คำว่าภาวนานมีความหมายอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่บุคคลจะทำบุญกุศลทำ ความดีอันไดได,ได้ก็ต้องมาใช้ความคิดซะก่อนวพราเราจะทำยังไงมันจึงเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อดำลิตร,ตรีตองไปก็มองเห็นช่องทางที่จะให้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นในใจเมื่อมองเห็นช่องทางแล้วก็ลงมือทำไปเมื่อทำไปตามนั้นแล้วเมื่อก็ มองเห็นผลดีได้เลยแบบนี้อย่างเช่นว่ามานั่นแหละไปเห็นสัตว์ที่ควรจะฆ่าก็ไม่ฆ่าให้อภัยมันไปไปเห็นสิ่งของที่เขาหลงลืมไว้ควรจะอําเอาของเขาไปก็ไม่เอาโฆษณนาส่งเกี่ยวของคืนไปไปเห็นเมียเห็นผัวของใครที่สมควรที่จะประพฤติ มิช้าจานกรรมได้ก่อไม่ประพึ่ดเพราะมันเป็นเรื่องเลวซามสำหรับบัณฑิตทั้งหลายท่านเห็นว่าเป็นเรื่องเลวแบบนั้นนะ่ะแล้วก็เป็นผู้มีสติสํารวมวาจาเสมอเสมอไปพยายามรักษาเจตนาในใจนั้นให้มันสม่ำเสมอไปเรียกว่าเจตนาดีเรื่อยไป เจตนาไม่คิดเบียดเบียนใครไม่คิดหลอกลวงใครไม่คิดช่อโกงใครอย่างนี้นะเมื่อเจตนาดีมีอย่างนี้แล้วการกล่าววาจาอะไรออกมามันก็ไม่เป็นเรื่องหลอกลวงไม่เป็นเรื่องช่อโกงการกล่าววาจาไอ,อไปก็ไม่ทำให้คนเห็นผิดเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริงนี่มันต้องรักษา วาจาคำพูดนี่เสมอเสมอไปอย่าให้ผิดให้พลาดไปน,นั่นี้น้ำดองของเมาต่างๆสุราเมลยัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างๆหัวนี่มันก็เป็นของเสพติดให้โทษเมื่อบุคคลพิจารณาเห็นโทษของมัน ด้วยปัญญาแล้วมันก็เว้นเลยอะไม่อยากไม่ปรารถนามันเลยถ้าไม่ได้พิจารณาเห็นโทษของมันก่อนแล้วเชนี้มันก็เว้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะอันนี้แหละก็เรียกว่าภาวนาภาวนาเพื่อบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นในใจแล้วก็เพื่อละอกุศลออกจากกิจใจ เมื่อกุศลบังเกิดขึ้นในใจแล้วเ่งใจเข้าสู่ความสงบใจก็สงบลงได้เพราะว่าเมื่อบุญเกิดขึ้นในใจแล้วนี้ใจมันอิม่มเหมือนอย่างเราได้รับประทานอาหารอิ่มแล้วนี่แหละมันก็ไม่หิวไม่อยากในขณะนั้นนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันะเมื่อเราชำระสาสางอารมณ์ในจนิตนี่หมดไปแล้ว จิตปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้แล้วอย่างนี้นะจิตก็ว่างจิตว่างจากอารมณ์อย่างนั้นแล้วมันก็อิม่มอิ่มอยู่ในความสงบเพราะว่าความสงบนี้มันเป็นสุขเมื่อใจสงบลงไปแล้วก็รู้ตัวได้ว่าตนเป็นสุขสบายดีไม่กังวลหนนะ้าไม่กังวลหลังอะไรเลยเนี่ย เหตุนั้นมันถึงอิ่มเพราะว่ามันมีความสุขถ้าหากว่าใจไม่สงบนี่มันมีตัณหาชักจูงให้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ไปมันก็วุ่นวายไปละจิตนีนะไม่ไม่มีความสุขหรอกมันหิวอ่ะเมื่อมันหิวแล้วมันจะเป็นสุขได้ยังไงอ่ะนั่นแหละเพราะนั้นจึงควรทำใจให้สงบลงไป เพื่อตัณหามันจะมีได้ครอบงามจิตมันจะไม่ปั่นจิตให้คิดให้เดือดร้อนไปต่างๆนาน,นาทุกคนก็พึ่งเข้าใจต้องภาคเพียรพยายามอย่าสักแต่ว่าทำเล่นๆไปทำพอขอไปทีไอ้อย่างนี้นี่มันไม่ได้เรื่องเลยอนั่งสมาธิภาวนานี่ก็นั่งจริงๆเพ่งลงไป ถ้าหากว่าจิตนี้ยังไม่สงบลงไปแล้วก็ไม่หยุดเพ่งไม่หยุดเพ่งมันอยู่นั่นแหละหายใจเข้าก็กำหนดละอารมณ์ต่างๆหายใจออกก็กำหนดละความคิดความนึกทั้งหมดไม่ไม่คิดอะไรไม่ปรุงอะไรมุ่งมุ่งหน้าแต่ให้ใจสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้น นี่เรียกว่าเราเราทำความเพียรน,นะเพียรเพื่อให้ใจมันสงบลงเบื้องต้นนี่นะเมื่อใจสงบลงได้ที่แล้วอย่างนี้ก็เพียรเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นอย่าไปติดอยู่แต่ความสงบนั้นอย่างเดียวถ้าไปติดอยู่แต่ความสงบเท่านั้นปัญญาก็ไม่เกิดอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริงได้นี่แนะ ดังนั้นเราต้องหัดคิดหัดพิจารณาเมื่อจิตสงบตั้งมั่นลงไปแล้วพิจารณาอะไรมันก็เห็นแจ้งอันนั้นถ้าจิตสงบแล้วนะจิตตั้งมั่นด้วยดีแล้วมันเป็นงง้นนึกถึงของไม่เที่ยงอันมีอยู่ในร่างกายอันนี้มันก็เห็นชัดว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงจริง มันแปรพวนไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปนึกถึงทุกข์ขังความทุกข์ของชีวิตของขันห้าอันนี้มันก็เห็นแจ้งชัดตามเป็นจริงนนเห็นว่าขันห้านี่มันทนได้ยากทนลำบากจริงๆต้องประครบประงมต้องหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงมันอยู่งั้นนะหาข้าวอาหารผ้านุ่งผ้าหม่ม ที่อยู่ที่อาศัยอยกยาแก้โรคไข้ไข้เจ็บต่างๆหมดนี่นะต้องเอามาบำรุงมันอยู่อย่างนั้นนะมันจึงพอประทังอยู่ได้ถ้าขาดปัดจจัยเหล่านี้แล้วร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลยแต่ถึงแม้ว่าเราจะบำรุงมันขนาดไหนก็ตามมันก็ตั้งอยู่ไปได้ชั่วระย,ยะหนึ่งเท่านั้นแหละเมื่อมันหมดเหตุปัจจัยอันที่ตามมา ตกแต่งให้เกิดเป็นรูปเป็นนามนี่ขึ้นมาเนี่ยนนะได้แก่บุญและบาปนั่นเองเมื่อมันหมดบุญและบาปนั้นลงไปแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลยรูปนามนี่มันก็ต้องแตกดับทําลายลงไปดังนั้นปัญญาก็สอนใจเสมอว่าจึงไม่ควรถือมัน่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน,นถ้าไปถือมั่นไว้นั้นก็เป็นทุกข์บบบนี้ เ็นทุกเดือดร้อนในเวลาที่ร่างกายนามรูปวันนี้มันไปบัดแป,ปรผวนไปก็เป็นทุกเดือดร้อนแล้วถ้าเราสอนใจให้ปรงให้วางไว้ตามสภาพมันจะเป็นไปไงก็เรื่องของมันเราบังคับมันไม่ได้เมื่อบังคับไม่ได้ก็วางไว้ตามสภาพของมันไม่ต้องเสียใจไม่ต้องดีใจอะไรเลยแหละจิตนี่ต้องให้เป็นกลางต่อขันห้าอยู่งั้น สอนใจให้ปรงให้วางมันเลื้อยไปอยู่งั้นนะรักษาใจอย่าให้มันยินดียินร้ายกับนามกับรูปอันนี้ได้อันนี้แหลเป็นทางมัตสิมาปฏิปทาเป็นทางพ้นจากทุกภัยในวะตาสงสารดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้